สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มา react ลาเต้คิม คือแฟนๆอะเม้นขอบ่อยมากช่วงนี้ เราก็เลยโอเค react ให้ทุกคนดู เราจะมาเกริ่นก่อนนะคะว่าส่วนตัวรู้จักไหมส่วนตัวไม่รู้จักค่ะ แล้วก็ยังไม่เคยส่องโมเมนต์แต่ว่าเคยเห็นมันผ่านนะ เพราะว่าดูรายการของดูมันดีอะ
Friendship
Friendship ใช่เคยเห็นมันผ่านอยู่ ดูทุกซีซั่นเลย
ของฉันก็เหมือนเธอ
เหมือนกันเลยใช่ไหมเธอไม่เคยเสพโมเมนต์เหมือนกัน
อืม ไม่เคย
เราก็จะมาเสพโมเมนต์แบบ real ๆให้ทุกคนดูเลยว่าแบบเราไม่รู้จักคู่นี้เป็นยังไง แล้วก็แม่แม่มัมหมีลาเต้คิมนะคะ ขายป้ายยาเราได้เลย ถ้าในคลิปเราไม่รู้อะไร ทุกคนคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาเสพโมเมนต์กันเลย
หน้าเหมือนผู้หญิงเลยนะ
สวยอ่ะ
อืม
อ๋อ
สวยจริงนะหน้าเป็นผู้หญิงเลยอะ
เจริญจริต
อืมมือสวยมากเธอเห็นปะ
สวยกว่ามือกูอีก
อืมจึงแก้ม
ลาเต้นี่ออก2ซีซั่นปะ
อืมอืม
น่ารักอ่ะ คิมน่ารักจัง
อืม
เหมือนผู้หญิงเลย
จริงเหมือนผู้หญิงจริง
หวานอะหน้าหวาน
เออใช่ใช่ใช่
ลาเต้หน้าเหมือนแบบ ออกไทยหมาเด็กนะ
บอก
<laughs> ฟิลคนสวยแพ้ทรงติ่มอะ
อ๋อ แต่ลาเต้ไม่น่าติ่มนะเพราะว่าเห็นในรายการแบบหุ่นแบบ กล้ามอะ
ลาเต้นะ
อืม
ข้างในหุ่นอะ
กล้ามแบบ
จริงปะ
โอ้โหเออ
จริงปะเนี่ย
จริง โอ้โหดูท่านั่ง ท่านั่งบอกโคอ่ะ
แล้วดูบันดีคนสวยขาอยู่เยอะมากนะมันเป็นสไตล์เลยสไตล์แบบตึก
จริง เออดูออกเลยอะ
ว่าแบบไทยนี้คนอยู่ตึกไหนอะ
ดูดิ สวยเกิน
ทำไมสวยจังวะแต่ง
เออทำไมถึงสวยจังวะ
โอ้โห
โอ้ย 9:30จริงปะเนี่ย
ฮะ ฮะ ทำจริง
จริง
มาตะเกียบที่ฉันเห็นนะฉันคิดว่าแบบถ้าจะให้เดาอายุปะ24
20กว่า 24 25
24 25ไม่เกินนี้ไม่เกิน25
หน้าเด็กมาก
ทำไมหน้าเด็กจังสวยมาก เฮ้ยทำไมใกล้สาวสวยๆขนาดนี้วะ
จริง
ผิวพรรณดีมากเลยเห็นปะ แบบผิวร่างกายเอยเล็บเอยมือเอยมือคนไม่เคยทำงานอะ
จริงแต่จริตคุณหนูอะ
เออ โอ้ยจริงปะเนี่ย
คนสวยค่ะ
ตกใจเลยอะ
ทำไมตึกนี้มีแต่คนสวยวะ ฮะ ไม่ถามเลยเถอะดูมันดิทำไมมีแต่คนสวย
ไม่รู้
ไม่รู้เรื่องนิวน้องปิง first one
เออ
คิว
เออมีแต่คนสวยเนาะ
กล้อง
เออ
เซฟ
เออ
สวยหมดเลยทำยังไงวะ
ไม่รู้
คนก็สวย
อืม
แฟนก็สวย
อื
อืม
ม
โอ้สู้พี่คิมไม่ได้ครับแกรนมากอะ
แกรน
ห่างกันกี่ปีอะ เธอลองทายดิ
เอ้ยคนก็สวยพี่
สาม
ประมาณนั้น
คนก็สวย
คิดว่าลูก first one first one อายุมากกว่าไอ้ลูกน้องเรานะ
เท่าเราปะ เท่ากว่าแก่กว่าปีนึงอะ เท่าเธอไงวะ
ว้าว
สวยจังวะ นั่งดูมันเป็นล้านรอบมันฟินเนี่ย
น่ากินน่ากินมากอ้าวแต่ไม่มีคนป้อน
อ้าม
การพูดนุ่มนิ่มเหมือนกันนะ
อืม ใช่ใช่
อืม
คืออะไรน้องชอบกัน มองมุมนี้คิมหล่อ
อืม
เอ้ยไม่ใช่
ลาเต้
ลาเต้
สวยอ่ะเอาจริงๆนะพูดสวยไปค่ะตั้งแต่เปิดอะ ว่าคิมสวยอะ
สวยมากเลยวะ
อืม
อืม
ถือว่าอยู่เป็น
หมาเด็กปากหวานปะ
อืม
<laughs>
เลี้ยงจริงๆครับผมก็นั่นแหละครับเป็นการ passive income
ฮะ
ลงทุน
เอ้ย
เป็นแผน
ก็
เอ้ย
จะได้เจอกันบ่อยๆเรื่องแบบว่าได้ใจอ่ะมันได้ไปนานแล้ว
เอ้ย
อืม
พูดอะไรออกไปเนี่ย
พี่คิมเหรอ ผมชอบเขาก็เป็น
แล้วก็คือเขินติดกันทั้งสองคนยืนสัมภาษณ์อยู่อย่างเงี้ย ยืนสัมภาษณ์อยู่อย่างเงี้ย
พี่ลาเต้ยิ่งหล่อยิ่งก็ยิ่งโตยิ่งหล่อ
อืม
เหมือนผอมลงหล่อเลย
มันยังหามันได้เลย
น่ารักนะหลานเด็กเลย
เออ เอ้ยช่วยไปจุ๊บ
คนนี้น่ารักว่ะ
เออ
ดูนุ่มนิ่ม
เหมือนในรายการอะ จะมีตรง stage ที่เหมือนว่าใกล้จะจบหรือแล้วหรืออะไรอะแล้วก็จะมีโชว์อะของสองคนเนี้ยน่ารักมากเลย
อืม อืม
ที่ปั่นจักรยานอะแล้วก็เหมือนว่าแปลงแค่เนี้ยแค่เอาคางไปเกยนะเอ้ยน่ารักฟินมากอะ
อืม
เออ
เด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 
พามารู้จักคิมพงศธร Beauty Icon GMD คิมหรือพี่คิมขาปัจจุบันอายุ
ฮะ บิวตี้
29 ปี ภูมิลำเนาเป็นคนสวยค่ะ สวยมากสวยจะบ้า
อืม
สวยว้ายผลงานที่กำลังจะ on รับบทคุณแก้ว และปาในภพเธอ หากชาติหน้ามีจริงข้าขอให้พี่เป็นฝ่ายมาตามชอบข้าบ้าง
พูดมากเลย
Official Teaser รู้เรื่องเลย และปัจจุบันยังเป็นหนึ่งในตัวยืนที่ช่วยแก๊งคนสวยขาหนูขากิริยามารยาทเรียบร้อยน่ารักพูดน้อยใคร
เนี่ย
สวยจังวะ
หลงระวังตัวไว้ให้ดีเพราะพี่คิมมาแล้วจ้า เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาพบกันในภพเธอ ระวังดวงตกนะจ๊ะ
ฉันเคยดูหนังซีรีส์เรื่องนี้
ยังไม่ออก
ใช่มึงเคยดูใครว่าขอเธอเหรอ
พามารู้จักคิมพงศธร
ทีเซอร์
เออ teaser
Beauty Icon GMD คิมหรือพี่คิมขา
เหมือนกับว่าในเรื่องนะคิมอะชอบลาเต้แต่ลาเต้เหมือนกับว่าอย่ามาอยู่ใกล้ฉันมากได้ไหมเออเขาจะเข้าใจผิดหมดเลยอะที่แบบชายกับชายมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
หมับเข้าให้หน่อย
คืออะไรอ่ะ
เคยเห็นไหมหมับเข้าให้ปูเป้ไม่เปรี้ยวอ่ะ ที่เขาทำตาอย่างเงี้ย เคยเห็นไหม
นี้หรอ
หมับเข้าให้ ไม่ตลกน่ารักหมับ
ให้
น่ารักน่ารัก
จุ๊บแบบ double
ยัดเอา
จุ๊บสองที
หวานมาก
พูดว่าจุ๊บแบบ double
จุ๊บแบบ double
เป็นงานไฟ
อืม คือคนสวย เลยอะ
ที่คิมพูดว่า
เออ
การพูดการอะไรอะ
ชุดแบบนี้ไม่
ไม่แปลกใจเลยทำไมทุกคนเรียกว่าคนสวยค่ะ
ปูเป้ไม่เปรี้ยวอ่ะที่เขาทำตาย
โอ้โห เข้ากันนะ
เต้คิดยังไงกับชุดที่คิมโชว์
โอ้โห
อะไรอ่ะแบบคิดยังไงกับชุดที่ใส่โชว์ชุดตอนที่เต้นอ่ะ
ดีนะ
อืม
โชว์หน่อย
อืม
มีของโชว์หน่อย
มีโชว์ แต่เขาช่วยจัดชุดอยู่ตอนนี้มาแต่งตัวตอนนี้แบบ fitting อ่ะ
ดูมือดิ
โอ้โห
เปลี่ยนไปทั้งหมด3ตัวนะฮะอันนี้คือเรียบร้อยสุดแล้วที่เขาให้เลือก
อืม
โอ้โห
เต้คิดยังไงกับชุดที่คิมโชว์
โอ้โห
เกินไปนี่ชุดเรียบร้อยสุดแล้ว
โอ้โห มาเลยครับรอมานานมาพี่โชว์เลยนะโชว์ ผมแบบตึงๆเลย ครับว่าไงครับ
พาไป
โอ้ผมไม่ว่างเลยครับ
หน่อยนะ อยากเล่นนะ
หมาเด็กจริงด้วยมีจิกเกอร์หมา
เดี๋ยวเลี้ยงข้าวเดี๋ยวเลี้ยงข้าว
ไปครับไปครับ
โอ้โห
ข้าวเขามีผมไป
ได้เลย ไม่แบบไม่ปล่อยให้อ้อนอีกนิดนึงเลย
เอาจริงๆอะอยากไปตั้งแต่บอกไอ้นี่แล้วอยากไปอะแต่ว่าเก็บทรง
เคยส่งไพลอตให้พ่อแม่ดูป่ะ
ไม่เคย
เขารู้ไหม
คือ เขาไม่รู้ว่ารู้ไหมแต่คิดว่า คนอื่นเขาน่าจะแบบพวกแบบเพื่อนแม่หรืออะไรเขาน่าจะส่งแหละ แต่ว่าผมไม่เคยส่งให้แม่ดูแบบ อย่างคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยคือ ผมก็เคยถามที่บ้านจะมาไหมอะไรเงี้ย ไม่มีใครมา
จริงเหรอเขาจะอยู่ไกลไง
คือมันก็มาได้
นี่
แต่ว่ามันไม่มีใครมาเราไม่ได้น้อยใจนะแต่ว่า
น้อยใจมึงน้อยใจอยู่ตอนนี้มึงน้อยใจค่ะที่มึงพูดอ่ะ
คือพ่อแม่มาผมแบบฮะ
ให้นั่งตักเหรอ เฮ้ยนั่งจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูกด้วย
นี้ก็หวาน อาจจะหวานมากกว่า มันจะดังชื่อเสียงผมไม่รู้แต่ว่า ผมก็จะทำให้เต็มที่เพราะว่า คือที่บ้านเขาก็ให้โอกาสผมมาประมาณ เวลาประมาณ คือถ้า ไม่สำเร็จก็นั่นแหละเราก็ต้องไปทำที่เขาวางไว้
เขามีเวลาให้เราไหม ก็ช่วงเวลานี้คือช่วงทดสอบแล้วแหละเนาะ
คือเอาจริงก็คือเรื่องนี้นะ
อืม
ช่วงเป็นเรื่องวัน
เอาแสดงว่าเรื่องพบเธอก็ถือว่าเป็นเป้าหมายหมุดหมายหนึ่งที่ เราต้องทำให้ดีที่สุด
อืมใช่
อ๋อ
เรา
มา
เริ่มพบ
ไม่ใช่
วันไหนเนี่ย
เจอ
บังคับด้วยนะแต่เป็นเพื่อ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะใกล้มาแล้วล่ะ
ทุกคน ไปดูซีรีส์เรื่องพบเธอด้วยนะอย่างน้อยมันก็เป็นความฝันของเขาอะกับสิ่งที่มันพูดเราบางอย่างเราก็พูดไม่ได้เนาะ
<laughs> จริง ก็เลยยังไม่รู้อะไรมากเท่าไหร่แต่จากที่เราดูอะ
แต่ เราทำได้แค่ support รอดูซีรีส์เรื่องนี้กันนะคะทุกคน
เรื่องพบเธอ
อย่าลืม
เดี๋ยวเราเตรียม react ถ้าเรา react ได้เรา react ลงเลยทุกคน
ทุกคน ลาเต้คิมทุกคน
ลองชิมทุกคนลองชิม
มา พบเธอมาเมื่อไหร่ไม่รู้เดี๋ยว มามีลาเต้คิมโพสใต้เมนได้เลยนะ
ใช่ เขาจะทำอะไรอยู่หนึ่งวันจะมีคนชัก ทำไมวะมีอะไร
นี่ไงที่ฉันบอกตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
อ๋อ
เนี่ยดูไหม แป๊บเดียว เนี่ยที่ฉันเขินมากเลยตอนเนี้ย คือไม่ได้ทำอะไรเลยอะเป็นการร้องแบบแล้วแบบอันเนี้ยคือเคมีมันได้อะอยากดูเต็มมาก นี่
เหมือนเก่งน้ำปิงปะ
อืม คือมันเป็นวันสุดท้ายอะ
อืม
อืม
อืม อันนี้ซีซั่นอะไรอะ
อืม
เจนซี
ซี
ล่าสุดเหรอ
ใช่แล้ว
รอซีซั่นใหม่อะอยากรีแอคเลยอะ
คือหน้าฟุตบอลเลย
นั่งครบกันข้างหลังเหรอ
อันนี้คือรุ่นพี่ปะเราต้องเปลี่ยนเป็นเจนรุ่นพี่ปะ
จะทำอะไรอ่ะ
บ๊ายบาย อย่าบังเลยดิ ไม่
อ้าว
ไม่มันไกลกันก็มันอยากอยู่ใกล้ไง
คือ
อ่านยังไงพี่อาบก่อน
พี่ว่าจะ ลงอ่างไหมเขามีอ่างให้
ได้แต่ว่าพี่อาบก่อนพี่อาบก่อน
วันนี้ในรายการ
ไม่เราก็ลงพร้อมกันเลยเนี่ย
โอ้เต้
เขาเตรียมวิวแบบโอ้โห
ไม่เอามันมีคนเห็นเยอะแยะมันข้างนอกมันเห็นนะข้างในมันสว่าง
เดี๋ยวไปปิดให้
อืม
ปิดแป๊บปิดแป๊บ
คือจะลงมาด้วยกันเลยติด
นี่ไงไม่มีใครเห็นละ
อาบแค่นี้ก็ได้
โอ้อาบแค่นี้เลยเนี่ยเขาเตรียมให้เนี่ย อาบนี้
คือแล้วมันลงไปสองคนได้ยังไง
ลงได้ พอดีเลย
ไปไปเต้อาบก่อนเอ้ย
ฮะ
พี่ว่า
ฮะ มึง ลาเต้แรงว่ะ
อันนี้ในรายการ โอ้โห
เป็นแก้วเป็นแสงมาก
ไม่ลาเต้ทำผมทรงนี้หล่อนะเขาเรียกทรงผมทรงอะไรอะ
อืม
ที่ไม่ได้ปล่อยยาวอะแต่แบบจัดทรงอะ
อืม อืม
คือพี่คิมทรงได้ดูดีอยู่แล้ว
ลาเต้ทำผมทรงนี้คล้ายๆแบบหนุ่มญี่ปุ่นเนาะ
เออเออเออใช่ใช่ใช่
หน้าไทยไปทางนั้นอะ
ตัวหน้านะทรงนี้วะ
อืม โอ้โห
สวยสองคน
อือหือ
ดูขาดิ มึงดูขาดิแล้ววัดกับขาเราอะ
จริง
บ้า
ลาเต้ผมผอมหน้าสั่นขึ้นอะ
อืม
แล้วผมแบบเมื่อกี้คือหล่อขึ้นเลยนะ แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเขาผอมแล้วนะ
อืม อ๋อถือเสื้อให้
อืม คือขากลับถือเสื้อให้แฟน
เอาจะได้จะได้จะได้ อุ๊ยแซ่บมาก เห็นปะ
อือหือ
เห็นปะ
อือหือ
อืมต้องปิด
อือหือ ดูหุ่นดิมึงผอมกว่ากูอีก
จะบ้าปะ
ดูล่างทับล่าง
คือบังมิดอะ
ล่างใหญ่ ดี
ไม่เห็นข้างหลังเลยอะ คือนั่งห่างไม่ได้เลยว่างั้นเถอะ
พี่คิมงอนอีกแล้ว โอเคบ๊ายบายทุกคนเดี๋ยว ไปง้อให้เดี๋ยวไปง้อบ๊ายบาย
ฮะ เข่างอนเราง้อเรางอนเข่าไม่รู้
ครับขอบคุณ พี่คิมงอนอีกแล้ว โอเคบ๊ายบายทุกคน
ที่แบบนั้นนะ
อันนี้ ร่างที่แตกต่างไหม
มองไม่เห็นเสื้อสีดำ
มึงดูแขนดิ
อืมเป็นเลือด
กอดมิดอะจมอก
เฮ้ยเซลลี่มัน ไม่ได้ไง ฮะ หรือว่าเขาเป็นเนมอูบูม
เออไม่รู้อ่ะ เจอรี่มาที่ได้ไง อ่านเป็นไหม แฟนคลับให้
อืม
ให้เลี้ยงหลาน
อืม เอาไปฝากไว้เหรอ
ฝากว่าให้เอาให้เลี้ยงหลานไง
อ๋อ อือหือแสงอะไรแบบนี้แล้วมันแบบ
โอ้โห อ๋อแฟนเขาทำวันเกิดให้
อ๋อ story อุ้ยทาสวยนะมึง
จริง
จะแสงให้เองด้วยคิดว่าไงนะ
อือหือ
คือผัดเป็นทางมันเถอะ
แต่งสวยด้วยอะไรด้วยอะโทนสวยเนาะ
จริง
โอ้โห
ถ่ายคู่ประเด็น อันนี้พี่เขาตากล้องปะเขาถ่ายสองคน
เหมาะเหมือนไอ้เหมือนไอ้นี่เลยอะ
อะไร
มันพรีเวดดิ้ง แบบม้วนเมื่อกี้
อ๋อเออเออเออเราดูงานแต่ง
ภาพมันละมุนตุ้นสวยมากเลยอะคู่นี้มินิมอลมากอะ
จริงทุกอย่างเลยดูดิ
feel เกาหลีเออ
สวยด้วยอะรูปออกมาสวย
อืม
ซื้อเลยซัมซุง
มีแต่
ดวงจันทร์ลองลอยและมอบความรักให้กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน จากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่ เธอ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้
ผิวดีจัง
อืม
เต้1 บวก 1ได้เท่าไหร่ ตอบถูกเป็นแฟนเราตอบผิดแฟนพี่คิม
สี่แล้ว
ต้องรู้สึกยังไงอะ ต้องฟินหรือว่าต้องเอ๊ะ
1 บวก 1ได้เท่าไหร่ ถ้าตอบถูกแฟนหนูถ้าตอบผิดแฟนเต้นะ แต่เต้ตอบผิดนะ
เขินอะ
พี่คิมสูงเท่าไหร่อ่ะ คิมสูงเท่าเต้ครับ ไม่เท่าไม่เท่าไม่เท่า เราสูงกว่า เราสูงเท่ากันแน่ๆไม่ไม่ไม่ อันนี้แบบ เก็บมานานแล้ว ใช่ ก็ให้ทุกคนดู
ฉันก็เห็นว่าลาเต้สูงกว่านะ
อืม เหมือน อุ้ย
แมวมาปลาหอย น่ารักว่ะ
อันนี้หมา
คือขอดูหน่อยได้ไหม
ไม่ครับแต่ครูก็ต้องไปดูในซีรีส์ครับ
ที่ไหนนะ
ซีรีส์เหรอ่ะพบเธอพบเธอื
อ ม
โอ้โห เฮียสวยเคลือบทองเหรอ
กูยิ้มแทบไม่ทันอะ ไอ้เหี้ย ลาเต้เป็นผมสั้นหล่อ
อืม
ที่ไม่ได้มีไอ้ตรงเนี้ยนะที่แบบขึ้นไปเนี่ย กล้ามโตจริง ไปเดทกันเหรอ น่ารักอะ
จบแล้วค่ะทุกคน คือ คู่นี้เป็นมวลน่ารักมากน่ารักแบบมินิมอลแบบที่เราพูดในนั้นแหละใช่เราก็ดูแล้วเรายังไม่รู้อะไรมากแต่ที่ดูแล้วอะเราอยากให้เขาสองคนคู่เนี้ยถูกค้นพบเหมือนกันนะ
มินิมอล อืมอืมอืม
แบบก็เป็นความฝันเขาเหมือนกันอะ
จริงแบบเล่าเรื่อง story ความฝันเอยอะไรเนี้ยรู้สึกว่าทุกคนพบเธอ
ใช่ซีรีส์
พบเธอ
พบเธอทุกคนห้ามพลาดนะคะ
แฟนคลับ เต้คิมคอมเมนต์ข้างล่างไว้เลยจ้าว่าซีรีส์มาวันไหนดูได้ที่ไหนบ้าง
ใช่
เดี๋ยวเราจะติดตามรอเรื่องนี้เรื่องหนึ่งเลยเหมือนกัน
ใช่คืออยากดูเลย
อืม
แล้วก็ เป็น feel พี่คนสวยกับหมาเด็ก
อืม
ได้เลย
แต่สวยจริงคนเนี้ย
สวยมาก
สวยตั้งแต่เปิดคลิปยันจบคลิปเนี่ย
ไม่รู้เราเผลอพูดว่าสวยไปแล้วกี่ครั้ง
อืมแต่พี่คิมสวยมาก
จริง
เพื่อนมาดูคือสวยอ่ะ อ่ะจบ
โอเคค่ะทุกคนเจอกัน EP ต่อไปนะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยได้นะคะอ่านทุกเมนต์เลยขายป้ายยากันได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย